สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูที่เหมาะกับคนไทยมากๆเลย เป็นเมนูที่มีความรสจัด รสชาติแบบกลมกล่อมรสนัวรสอร่อยมาเต็มเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ วันนี้เราจะทำเป็นน้ำพริกผักชีค่ะ ก็ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเคยได้ยินไหมนะคะ แต่เมนูนี้มันก็คล้ายๆกับน้ำพริกกะปิ เพียงแต่ว่าเราจะใช้รากผักชีแล้วก็ผักชีใส่ลงไปในเมนูนี้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้น้ำพริกตัวนี้เนี่ยมีความหอมกลิ่นของผักชีมากๆเลยนะ เอ่อถ้า เพื่อนๆลองเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตดูก็จะมีหลากหลายสูตรมากๆเลย หลากหลายวิธีการทำนะคะ แต่ว่าสำหรับที่เราทำวันนี้ก็เป็นสูตรที่เราทำบ่อยๆนะ ก็ทำกินบ่อยๆ ก็เลยเอามาแบ่งปัน ไม่ได้ว่าสูตรของคนอื่นผิดหรือว่าสูตรของคนอื่นถูกนะคะ ทำอาหารสำหรับเราก็คือไม่มีผิดถูกนะ มันอยู่ที่คนกิน กินแล้วชอบแบบไหนก็ทำตามแบบนั้นได้เลยนะคะ วันนี้เราก็เลยเอาของเรามาแบ่งปันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรากผักชีค่ะ เราใช้รากผักชีสามราก กระเทียมจีนประมาณ เก้าถึงสิบ กลีบนะคะ แล้วก็มีพริก พริกเนี่ยเราใช้เป็นพริกขี้หนูนะเพื่อนๆ จะใช้จะใส่มากหรือใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยนะ ใครอยากได้เผ็ดมากก็ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ มีผักชีค่ะ นี้ผักชีประมาณกำหนึ่งนะ เป็นใบนะคะ เป็นตั้งแต่ต้นจนถึงใบ เพราะว่ารากเรามาใส่ตรงนี้แล้วนะ ตัวผักชีเนี่ยเราใช้ประมาณกำหนึ่งนะคะ ที่เขาขายตามตลาดเนี่ย แต่จริงๆใครจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลยนะ ไม่มี อ่า ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ อันนี้เป็นกุ้งขาวธรรมดานะคะ เราเอาไป ย่างบนกระทะจนเขาสุกดีนะคะ อันนี้เราใช้ประมาณเก้าตัวนะคะ แล้วก็มีน้ำมะนาว น้ำตาล น้ำปลา อันนี้แล้วแต่รสชาติที่เพื่อนๆชอบได้เลย แล้วแต่จะปรุงนะคะ แล้วก็มีกะปิครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีประมาณนี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการตำรากผักชีนะคะ ให้เขามีความละเอียดก่อนนะ พอผักชีเริ่มมีความละเอียดประมาณหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมอ่ะใครจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้นะ กระเทียมไทยก็ใส่ลงไปสักกำมือหนึ่งนะคะ อันนี้เราใช้เป็นกระเทียมจีนนะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วเราก็โขลกให้เขาละเอียดเข้ากันดีกับตัวรากผักชีเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มละเอียดนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลย ลงไปตำนะคะ ให้กุ้งเนี่ยเขามีความแหลกละเอียดเหมือนกันนะ พอเราตำจนกุ้งเนี่ยเขามีความเริ่มจะละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ตำจนพริกแหลกประมาณหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะตามด้วยกะปิค่ะ แล้วก็ตำให้เขาเข้ากันนะคะ ทีนี้นะคะพอเราตำจนทุกอย่างเขาเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงรสต่างๆเลย เพื่อนๆอันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะคะว่าให้ชิมรสชาติก่อนเวลาที่จะก่อนที่เราจะปรุงตัวน้ำปลานะคะ เพราะว่าเมนูนี้เราใส่กะปิลงไปด้วยแล้วนะคะ อย่างที่รู้ๆกันว่ากะปิเขามีความเค็ม เค็มมากเค็มน้อยมันขึ้นอยู่กับแต่ละเจ้าที่เราซื้อมานะคะ ว่ากะปิยี่ห้อนี้เค็มมากไปเค็มน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเค็มพอดีแล้วนะคะ แล้วก็ ใจเย็นนะ เนี่ยถึงเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถกำหนดรสชาติให้ได้ เพราะว่าแต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกัน แล้วยิ่งวัตถุดิบเนี่ยมาจากคนละที่กันเนี่ย ยิ่งยากเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล แล้วก็น้ำมะนาวลงไปก่อนนะคะ น้ำปลาเราจะทีหลังนะ เนี่ยนะคะ พอเราใส่น้ำมะนาวกับน้ำตาลลงไปเรียบร้อย เราก็ชิมรสชาติได้เลยว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นยังไง ขาดเค็มเราก็เติมน้ำปลาลงไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยคนให้เขาเข้ากันนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติอีกทีหนึ่งว่าเป็นรสชาติที่ใช่สำหรับเราหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ใช่เราก็สามารถปรุงต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะ อยากได้รสชาติแบบไหนก็เอาตามสะดวกได้เลยนะคะ ซึ่งสำหรับเราตอนนี้เนี่ยก็โอเคแล้วเป็นอะไรที่พอใจแล้วนะคะ สุดท้ายนะเพื่อนๆเราก็จะใส่ตัวผักชีที่เป็นก้านใบลงไปนะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะ แล้วก็คนนิดหน่อยนะคะ ให้เขาเข้ากันนะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถเอาน้ำพริกผักชีของเรานี้เนี่ยไปจะเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถ้วยเพื่อเสิร์ฟกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูน้ำพริกผักชีไว้รับประทานแล้วนะคะ รับประทานคู่กับผักทอด ผักที่แบบชุบไข่ทอดก็อร่อย หรือว่าผักสดๆก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ตัวน้ำพริกเนี่ยจะมีความรสนัวกลมกล่อม แล้วก็มีความรสจัดจ้าน เหมาะสำหรับคนไทยๆอย่างเรามากๆเลยนะ ที่ชอบกินอะไรที่แบบเป็นเครื่องจิ้มอะไรเงี้ย เอาไปคลุกกินกับข้าวก็อร่อยนะคะ หรือจะเอาข้าวเหนียวมาจิ้มกินก็อร่อยเหมือนกันนะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆด้วย ถ้าวันไหนเพื่อนๆนึกอะไรไม่ออกก็ลองเอาเมนูน้ำพริกผักชีไปทำรับประทานกันดูนะคะ เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ